KEF Q Meta Series รุ่นใหม่ เสียงคมกริบจัดเต็มเทคโนโลยี คนรักเสียงเทพห้ามพลาด KEF Q Meta Series มาพร้อม Meta Material Absorption Technology ช่วยลดเสียงสะท้อนในตัวตู้ได้ถึง 99% ทำให้เสียงคมชัดสมจริงแบบสุดๆ ฟังแล้วเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในซีน แนะนำรุ่นเด่นๆ ในซีรีส์นี้ KEF Q6C Meta 36,900 บาท ลำโพง Center Channel สำหรับชุดโฮมเธียเตอร์ ช่วยให้เสียงพูดในหนังคมชัดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเสียงกระซิบเบาๆ หรือฉากแอคชั่นสุดมัน มาพร้อมกับลำโพง Bookshelf 2 ทาง พร้อมดอกลำโพง UniQ รุ่นที่ 12 Q3 Meta Driver 6.5 นิ้ว ราคา 34,900 บาท Q1 Meta Driver 5.25 นิ้ว ราคา 26,900 บาท ทั้งสองรุ่นนี้ให้เสียงเนียนกริบ รายละเอียดครบ โดยเฉพาะเสียงร้องที่หวานใส ฟังเพลงก็ดี ดูหนังก็แจ่ม ใครอยากสัมผัสพลังเสียงของ KEF Q Meta Series แวะมาลองฟังได้ที่ร้านปิยณัฐทุกสาขา